สวัสดีค่ะ แอร์จุฑาทิพย์จิรพัฒน์ไพศาลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ช่องเรานะคะจะนำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังค่ะ ทางช่องเรานะคะก็มีเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็มีทักทายมาหลังไมค์ค่ะว่า อยากได้ขุนช้างนะคะ ไปบูชา ทางเรามีขุนช้างแนะนำไหมเอ่ยอ่ะก็เลยมีนี่เลยค่ะสำหรับขุนช้างรุ่นนี้เนี่ยหายากมากนะเวลานี้นะคะ ก็เป็นขุนช้างมหาเศรษฐีค่ะ ของหลวงพ่อสมพงษ์ออกวัดใหม่ปีนเกลียวจังหวัดนครปฐมค่ะ หลายๆท่านนะคะก็คงจะนึกถึงเครื่องรางของขลังของท่านอีกชิ้นหนึ่งเลยก็คือชูชกค่ะ แต่ลูกศิษย์หลายคนนะคะจะไม่รู้เลยนะคะว่าก่อนที่ท่านจะสร้างชูชกให้ลูกศิษย์ได้บูชาเนี่ย ท่านได้เคยจัดสร้างขุนช้างมาก่อนนะคะ ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่พูนค่ะ ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่วัดใหม่ปีนเกลียวนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ หลวงพ่อสมพงษ์นะคะ ท่านก็ได้ปลุกเสกขุนช้างมหาเศรษฐีขึ้นมานะคะ ก็คือรุ่นปลดหนี้เพิ่มทรัพย์ ท่านก็ให้เหตุผลนะคะว่าสำหรับขุนช้างรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะช่วยปลดหนี้แล้วนะคะ ยังช่วยเพิ่มทรัพย์ให้มากขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โดยจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ซุ้มกอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าขุนช้างท่านเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ที่บอกว่าพิมพ์ซุ้มกอนะคะ นี่ค่ะ แกะยากนิดนึง เพราะว่าแพคเกจจิ้งมาแน่นแน่นแบบประมาณว่าเวลาส่งไปนะคะ รับรองว่าไม่ชำรุดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวซูมกันนิดนึงนะคะ อ่านะคะซูมกันนิดนึงสำหรับขุนช้างที่ทุกท่านเห็นในภาพนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะคะ เป็นเนื้อว่านมหาเศรษฐีนะคะ ด้านหน้าของขุนช้างค่ะ จะเป็นรูปขุนช้างหัวล้านพุงพุย แล้วก็ใส่สร้อยทองเส้นโตๆนั่งชันเข่าแบบสบายสบายนะคะ มือขวานะคะก็ถือถุงเงินนะคะ แล้วข้างล่างค่ะก็จะเขียนคำว่าขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะ พร้อมกับฝังตะกรุดด้วย ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ งดงามมากเลยนะคะสำหรับด้านหลังอ่าด้านหลังก็มีความหมายนะคะ ด้านหลังนะคะ บนสุดใส่สุดยอดแห่งยันค่ะ คืออิสวาสุ เป็นหัวใจแก้วสามประการ หรืออิติปิโสค่ะ ครอบคลุมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเมตตามหานิยม มหาโชค มหาลาภ แคล้วคลาด แล้วก็คงกระพันด้วยนะคะ ส่วนยันตรงกลางนะคะ เขาเรียกว่ายันนะมหานิยมนะคะ คือเวลาที่เราจะเดินทางไปไหนติดต่อธุรกิจค้าขายหรือไปพบเจอกับใครนะคะ ก็มีแต่คนนิยมชมชอบ แล้วก็รักแล้วก็เอ็นดูนะคะ พูดง่ายขายคล่องคล่องค่ะ ส่วนด้านล่างสุดนะคะจะเป็นคาถาเรียกทรัพย์เรียกคนค่ะ มานิมาค่ะ ทุกองค์จะโรยแร่ดูดซับแล้วก็ฝังตะกรุดนางพิมพ์นะคะ เพื่อเสริมทางด้านมหาเสน่ห์เข้าไปอีกด้วยนะคะ ด้านฐานของขุนช้างนะคะอ่ามาดูด้านฐานค่ะนี่เลย ด้านฐานของขุนช้างนะคะ ก็จะตอกคำว่าเฮงนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนมวลสารนะคะก็จะคัดเอาเฉพาะที่มีชื่อมหาเศรษฐี มหาโชค มหาลาภนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่เป็นมงคลนะคะ อย่างเช่น ไม้ขนุนตายพาย ไม้มะยมตายพาย ไม้คูน ไม้พยูน ไม้วาสนา ไม้กฤษณา แล้วก็ไม้เทพทาโร่นะคะ แล้วก็มีอีกมากต่อมากมายเลยนะคะสำหรับมวลสารในขุนช้างรุ่นนี้ค่ะ ขุนช้างรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่ถวิลหามากๆเลยนะคะ เราก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้กับทุกท่านได้ชมกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีทักทายกันมานะคะ นี่เลยนะคะสำหรับขุนช้างมหาเศรษฐีเนื้อว่านมหาเศรษฐีนะคะ รุ่นปลดหนี้เพิ่มทรัพย์ของหลวงพ่อสมพงษ์ค่ะ ฝังตะกรุดนางพิมพ์นะคะ แล้วก็โรยแร่ดูดซับค่ะ นี่แหละค่ะที่วิบวิบเนี่ยค่ะ ก็คือแร่ดูดซับนะคะ จัดสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หากเราต้องการสมปรารถนาในวัตถุมงคลนะคะ อย่าลืมค่ะ เชื่อมั่นและศรัทธาปาฏิหาริย์จะบังเกิดนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีคลิปอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะนำเสนอค่ะ หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ